เอ่อขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นความสุขของชีวิตมากๆเลยค่ะ
ที่ที่อะไรคะ
ที่ได้มาทานข้าวของน้องต้นตามลำพังแต่รู้สึกมีมารผจญเยอะมากอะค่ะ
I'm watching you ค่ะ
I don't care ค่ะ
อ่าแล้วรู้สึกไหมคะว่าตำแหน่งเนี่ยทำให้คนเกลียดคุณมากเลย
ใช่ค่ะโหหาปาก
อ๋อ
เริ่มอายแล้วค่ะ
ค่ะแล้วแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ รู้สึกยังไงคะที่ได้มานั่งกับ เจ๊ป้าเนี่ย
ก็ดีครับ จริงๆเราก็นั่งกับหลายๆคนมาแต่ว่านี่คือความรางวัลความพยายามที่แบบเล่นเกมเล่นเกมอะไรมาอย่างนี้อ่าก็เลยแบบได้นั่งกินกับต้นอะไรอย่างนี้
ฝืนใจไหมคะ
เออ ได้ครับได้ได้
ได้ได้ ได้ใช่ไหมได้อะยังไงก็แล้วแต่ขอยินดีด้วยนะคะ ขอให้ทานให้อร่อย กินอะไรก็ขอให้ติดคอตลอด <laughs> สำหรับป๋อมนะคะ ส่วนของน้องต้นทานอะไรก็อร่อยนะลูก ขอให้มีความสุขเย็นสบาย ป๋อมเธอร้อนเธอก็พัดเอาเองนะ ทานโทษศิลปินหมดแล้วนะคะของปอม ของปอมมันแพ้อะไรเนี่ยอมอมแล้วดูดอมแล้วดูด
เราจะผ่านข้อพักโคนะคะ ถ้าถ้วยปิวไปใส่ผืนป่าด้านในให้เกิดความชุ่มชื่นกันนะคะ และสำหรับขวามือตรงนี้สาธิตการเลี้ยงโคแบบปล่อยแปลงนะคะ ซึ่งแม้กระทั่งยามอาบน้ำอ่าอาบน้ำท่ามกลางธรรมชาตินะคะ สนใจยังไงก็สามารถเข้ามา
เป็นหลักนั่นเอง ช่วงเวลาเดียวกันนี้เองได้เกิดขโมยอีกประเภท โอ้พร้อมที่จะออกจากยางแล้วนะคะ แหม่เฉียดไปนิดเดียวนะคะ
ตกใจไหม
เอ๊ะเกลียดป๊อม เกลียดป๊อม เกลียดป๊อม
ต้องสั่งต้องฝากความแค้นไว้ตลอด
นึกว่าเป็นหน้าของป๊อม
เรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทราบค่ะ ขอเรียนเชิญสมาชิกกลุ่มนกแก้วทองทองกระเป๋าสีส้ม
มองทางนี้หน่อยนะ โอเคหนึ่ง เนี่ยนะกล้องยืนตรงเนี้ย
ขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับ
ส่วนซองนี้เนี่ยเป็นของคนขับรถนี่คนขับรถมารับดีไหมคะ ไม่หลับยาว คนขับรถเนี่ยเหรอจะไปหลับเนี่ยบอกเนี่ยคนขับรถมาแล้วใครจะขับล่ะ ต้องให้กับพี่ก้อง และเอ้ยให้พี่พี่แดนโทษโทษโทษพี่แดนพี่น้องรับแล้วซองเดียวพอนะจ๊ะโอ้ยเนี่ยรู้สึกยิ้มฉันนึกว่าจะได้อีกซอง
ยิ้มมากนะคะชื่อมา
ต้นมาให้พี่แดนนะคะค่ะ
ให้ทริปนี้เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆทั้งสามคนเลยพี่แนน พี่โจแล้วก็พี่ก้องที่ดูแลพวกเราเป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็สนุกมากๆ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะครับ ที่มาทริปนี้นะครับยังไงก็ทริปหน้าก็มากันอีกแล้วกันนะครับ แล้วก็ขอให้อยู่อยู่กันไปนานๆแล้วกันนะครับขอบคุณนะครับ
ไปเรียนต่อแล้วเขาก็จะเออเขาก็ เนี่ยแหละก็ทำงานอะไรของเขาจบไอ้ถาปัดเรียบร้อยแล้ว ใส่รองเท้าเนี่ยส้นตะปูยาวปี๊ด กระโปรงหางปลาเสื้อซีทรู
ค่ะ
เกรงใจนะว่ายังมีพ่ออีแม่อยู่ไม่งั้นก็จะไม่ใส่ยกทรง
เออเออ
ก็จะเป็นอะไรแล้วเสร็จแล้วจำได้วันนั้น เพื่อนบอกว่ามีงานให้ทำแล้วเป็นวันเอ่อ
สัมผัส สัมผัส เข้าใจ แม่ป้าป้าพาอยู่อังกฤษนานเข้าใจสัมผัสสัมผัส
สัมผัสเสร็จแล้วเราก็มาเจอครั้งแรกที่เขากุมมือเรารู้สึกว่า โอ๊ยตายแล้วทำไมมันละทนละทวยอะไรอย่างเงี้ย
นิ่ม
มีมุมนี้ตอนนั้นยังไม่เสื่อมค่ะตอนนั้นยังไม่เสื่อม เครื่องยังแรง พอเสร็จแล้วคุณแม่ก็
อ่าอ่าโอเคอ่ะคุณคิดว่าปกติผู้ชายเดินหาคุณก่อนไหมยังไง
ก็มีบ้าง
มีบ้างมาในแนวไหนมาแนวแนวไหนอ่ามาแนวแนวไหน
คือ
แนวนอนตอบแนวนอน
ไม่ใช่ค่ะจริงๆคือจะเป็นคนชอบคนผิวคล้ำ
อ่า งั้นก็ไม่ต้องหวังละนะ เออเออนิดนึงนิดนึงนะ
ไม่แต่จริงๆคือคือเป็นความรักรูปแบบใหม่
ค่ะ
อ่าที่เรารู้สึกว่าเออ ก็ไม่รู้ว่ารักเขาแบบไหน
อ่าได้มองเห็นบ้างอะไรเงี้ยเออ ก็ถือว่าคุณเป็นคนน่ารักเนี่ยแต่โดยโดยโดยส่วนตัวนะโดยส่วนตัวพี่ก็เป็นคนคน nice มากแล้วเป็นคนแบบร่าเริงอย่างเงี้ยนะเข้าใจไม่เป็นไร ชีวิตเราเนี่ยมีโอกาสต้องใช้ความรัก
ก็ไม่รู้ว่าน้องจะไปแต่ด้วยด้วยความที่ว่าเราว่างงานคือว่า มันมี ใช่น้ำท่วมแล้วที่บริษัทปิดนะคะก็เลยเออไม่รู้จะทำอะไรก็เลยไปช่วยช่วยเขาแพ็คของอะไรที่จุฬาแล้ว ตอนนั้นก็นึกนึกอยู่ในใจนะน้องน้อง น้องแพรทวิตว่าจะมา แล้วคราวนี้เราก็นึกว่าคนที่เราชอบคนที่เราเชียร์จะมาไหมก็เลยอธิษฐาน บุญกุศลครั้งนี้ค่ะบุญกุศลครั้งนี้ที่ลูกได้มาทำบุญขอให้ลูกได้เจอคนที่ลูกอยากเจออ่าจริงๆวันนั้นน้องไปจริงๆทั้งๆที่ว่าก็ไม่ได้ทวิตบอกใช่ไม่มีคิวแล้วน้องก็มาน้องก็คงอาจจะจำไม่ได้เนาะ
อ่า
ก็ดีใจวันนั้นดีใจที่สุดก็ คิดว่าคงต้องตามคงต้องเชียร์
อ่า
แล้วก็มีอยู่แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ น้องได้มีโอกาสไปเยือน เยือนถึงถิ่น ถิ่นก็คือที่สมุทรปราการนะคะที่ทำงานอยู่ค่ะแล้วก็
อืม
ค่ะงาน งานช่องสามนะคะก็ไปเจอพี่เอื้องแล้วก็ไปเจอแม่ๆนะคะก็ชักชวนเข้ามามาช่วยกันนะคะ คือทำให้น้องช่วยผลักดันให้น้องขึ้นสู่ที่สูงเยอะๆนะคะก็ขอบคุณมากค่ะ
อืม
โรงเรียนสหะค่ะก็จะมี
อุ้ยอ่าฮะ
เพื่อน เพื่อนผู้ชาย
อ่า
เขาเล่นบาสคือเขาเล่นกีฬาได้ทุกอย่าง ตอนเย็นๆก็จะแล้วก็อยู่สีเดียวกัน
ค่ะ
ตอนเย็นๆก็จะมาซ้อมกีฬาพอดีเราก็เล่นแบบไม่ค่อยเก่งมาก
อืม อืม
เขาก็เลยเออเออมาซ้อมให้กลัวสีเราแพ้
อ๋อโต๊ะ
ที่ตอนนั้นยัง ยังไม่ถอดเหล็ก
พี่เหรอ อ๋อต้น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 อ๋อ
เจอที่สปอร์ตคลับ ต้นไปงานคอนเสิร์ตคอนหนึ่งต้นอาจจะจำไม่ได้แล้ว
อ่า
ใช่ ที่ไปกับแล้วคุณแม่ก็ไปน้องก็ไปแล้วก็มีแอนกับหลิง ใช่
อืม
ก็เห็นต้นตั้งแต่ตอนนั้น
เลยต้อง
เขาใช่
อ๋อ
คือประทับใจในตอนนั้นเลยใช่
ก็เลย นั่นเป็นวินาทีแรกที่จะต้องเช็คอินแล้วล่ะบ้านนี้ใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะแต่ก็อยู่แบบซุ่มๆมาตลอด
อ่า อ่าเดี๋ยวจะอ๋อ
ใช่ใช่
ไม่เป็นละ ก่อนอ๋อก่อนเข้าบ้านอีกเหรอ
อ่าก่อนเข้าบ้านบ้าน
เอออ่าถูก
ตอนหลังพี่ พี่อู๋นะเขาก็มาส่งพี่คนนี้มารับส่งที่ทำงานแล้วก็เห็นเราก็แบบ
โอ้
เขาก็มองมาแบบอีนี่หน้าคุ้นๆอย่างเงี้ยแต่เราก็แบบหลบ
โอ้
<laughs> คือไม่กล้าเจอพี่เขาไงคือตอนนั้นแต่งงาน
เออ ฉันจะเชื่อไหมเนี่ย
ไม่ไม่ใช่รักเฉยๆรักและปรารถนาดี
โอ้ กดไลค์ป้าพาป้าพาบอกกดไลค์เออเออกดไลค์ กดไลค์ มงกุฎเนี่ยฉัน
บางคนเก่งก็ชอบ
อืม ค่ะ
แต่คนนี้ทุกอย่างจริง
เออ เออ คุณก้องช่วยเอาเชือกมัดไปหน่อยค่ะ น่าจะโดนผนังแล้วเนี่ยเออเออ
จบนะ
โอ้โห ให้ที่จะฝากให้กับแฟนคลับบ้างคะ
ก็อยากบอกว่าสนุกมากครับมีความสุขมากๆก็ คือ หลายๆคนก็ไม่ค่อยได้เจอ เราก็รู้สึกดีที่ได้มาเจอคนที่ แบบคอยสนับสนุนเราตั้งแต่อยู่ในบ้านคอยเชียร์คอยโหวตให้ก็ถือว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้มาแบบว่าทำอะไรดีๆให้เขาบ้างแบบมามามาใกล้เขามากินข้าวด้วยกันมาแบบว่าไปเที่ยวด้วยกันอะไรเงี้ยใช่ก็ ก็รู้สึกว่าเข้ามาตรงนี้มันดี ก็คือมัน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 มีโอกาสเยอะในการทำงานไม่ว่าจะเป็น ได้ร้องเพลงได้ทำอะไรแล้วก็ได้ไปเที่ยวได้เจอคนที่เรา คนที่คนที่เขารักเราคนที่เรารักเขาด้วยอะไรเงี้ยคือก็รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้เจอแฟนคลับเพราะว่า ตอนนี้ก็เป็นเหมือนแบบทุกคนก็คล้ายๆส่วนหนึ่งในครอบครัว เหมือนแบบ ก็ยังนั่งคุยกับพี่ป๋อมอยู่เลยว่าเออวันรับปริญญาคนแบบน่าจะมาเยอะแน่ๆแฟนคลับน่าจะมากันเยอะก็เหมือนแบบเออเหมือนเป็นครอบครัวเราไปแล้วอะไรเงี้ยครับก็ก็ขอบคุณมากๆที่ที่แบบว่ายัง สนับสนุนอยู่ยังคอยแบบว่าคอยตามคอยอะไรเงี้ยอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็ขอบคุณครับแล้วก็ ฝากแบบอยู่อยู่ด้วยกันไปนานๆแล้วกันต้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้แต่ว่าก็คืออยากให้อยู่เนี่ยอยู่ด้วยกันไปนานๆอยู่อีกหลายๆปีก็ยังยังเจอกันอยู่ยังแบบรู้จักยัง คุ้นเคยกันดีอยู่อะไรเงี้ย
อืมนะคะ เห็นไหมฮะน้องเขาขอแล้วนะ
ยังไงก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเราก็เจอกันอีกเนาะทริป
สัญญาไหม สัญญาเปล่า สัญญานะปรบมือดังๆและกรี๊ดดังๆหน่อยน้อย เออนะคะเห็นไหมน้องก็